แห่ยินดีสนั่นวงการคู่รักมาราธอนประกาศข่าวดีมีลูกคนแรกแล้ว หลังรอคอยมานาน เป็นคู่ที่คบหาดูใจและใช้ชีวิตด้วยกันมานานมากๆเลยแหละค่ะสำหรับนางเอกสาวยุ้ยจีรนันท์และธัญธนากร ที่หลังจากแต่งงานหลายๆคนก็ต่างพากันเชียร์ให้ทั้งสองมีเบบีกันรัวๆ ซึ่งทั้งสองยังหยุดรับงานละครมี plan ปั๊มลูกปีนี้ทั้งปีอีกด้วย ล่าสุดธัญได้ออกมาประกาศข่าวดีเมื่อยุ้ยตั้งท้องลูกคนแรกแล้วค่ะหลังจากที่ทั้งสองรอคอยกันมานานถึงสิบปีทำเอาว่าที่คุณพ่อถึงกับยิ้มแก้มปริพร้อมลงแคปชั่นว่าวันนี้ที่รอคอยเติมเต็มครอบครัวของเราหนูจะเป็นดวงใจของพ่อกับแม่นะ และยุ้ยยังเขียนแคปชั่นว่าเธอบวกฉันเท่ากับเราสามคนทุกปาฏิหาริย์ต้องใช้เวลาเบบีน้อยของเรามาแล้วนะดีใจที่สุดมีความสุขที่สุดเลย หลังจากที่ธัญออกมาประกาศข่าวดีก็ทำเอาเพื่อนๆในวงการรวมถึงแฟนคลับต่างเข้ามาแสดงความยินดีกับทั้งคู่กันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวแห่ยินดีทั้งวงการจะเป็นพ่อแม่มือใหม่กันแล้วยินดีด้วยค่ะ